เมนูคุมหุ่นมื้อเย็นวันนี้นะคะ สลัดสาหร่ายวากาเมะธัญพืชค่ะ เป็นอะไรที่ทำได้ง่าย ๆนะคะ ไม่ว่ามื้อไหนๆก็ทานได้อร่อยและก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ สวัสดีค่ะภูพี่เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เรามีเมนูคุมหุ่นมาฝากนะคะ สลัดสาหร่ายวากาเมะธัญพืชค่ะ เรามาเตรียมสาหร่ายกันก่อนนะคะ เทน้ำร้อนลงไปค่ะ แล้วก็แช่ไว้ 10 นาที จากนั้นนะคะเรามาเตรียมในส่วนของผักค่ะ เลือกตามชอบเลยนะคะ ของเราจะใช้แครอทค่ะ แล้วก็เคลนะคะ หั่นฝอยๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาจัดจานสลัดของเราได้เลยนะคะ สาหร่ายวากาเมะใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นเคลที่เราหั่นไว้แครอทนะคะ เราจะใช้ความหวานจากข้าวโพดค่ะ แล้วก็จะมีลูกเดือยด้วยนะคะ โรยงาขาวงาดำค่ะ รับรองได้ประโยชน์เพียบเลยนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมน้ำสลัดกันค่ะ มายองเนส 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสพริกศรีราชาค่ะ ใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ส่วนผสมปรับได้นะคะ ปรุงตามชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ รสชาติของน้ำสลัดก็จะเผ็ดเปรี้ยวหวานกำลังดีค่ะ ถ้าใครไม่ชอบรสเผ็ดก็เปลี่ยนเป็นซอสพริกทั่วไปได้นะคะ เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ตักไปราดผักที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ พร้อมอร่อยค่ะทำง่ายๆนะคะ ทุกคนลองทำกันดูนะคะ ทานเป็นมื้อเย็นก็คุมหุ่นได้นะคะ หรือว่าจะทานเป็นมื้อไหนๆเราก็ได้ประโยชน์ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอาลำพูนเนอเจ้า